บ้านหลัก5และบ้านหนองอ้อ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในเมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซ สปป.ลาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ เมืองคำเกิดและแขวงบอลิคำไซ เมืองคำเกิดเป็นเมืองหนึ่งในแขวงบอลิคำไซ ตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศลาว ติดกับชายแดนเวียดนาม โดยมีทางหลวงหมายเลข 8 เชื่อมต่อระหว่างเมืองคำเกิดกับกรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม แขวงบอลิคำไซ มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย บ้านหลัก5 บ้านหลัก5เป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมท้องถิ่น และวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ยังคงรักษาประเพณีดั้งเดิมไว้ มีการเผยแพร่ภาพและวิดีโอเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน และวัฒนธรรมของชาวบ้านหลัก5ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ บ้านหนองอ้อ เป็นบ้านขนาดใหญ่และกว้างขวาง บ้านหนองอ้อ เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่กว้าง และจำนวนประชากรน่าจะมากกว่าหมู่บ้านทั่วไปในบริเวณเดียวกัน ทำให้มีศักยภาพทางเศรษฐกิจและสังคมสูง บ้านหนองอ้อ ตั้งอยู่ในเมืองคำเกิด เช่นเดียวกับบ้านหลักห้า จึงคาดว่ามีลักษณะทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่คล้ายกัน บ้านหลักห้าและบ้านหนองอ้อ ส่วนใหญ่แม่นเป็นชนเผ่าแถง เมย และแมนสามชนเผ่าฮาไส อยู่เลาะเรียบตามเส้นทางระหว่างชายแดนลาวเวียดนาม อยู่เรียบสายน้ำพาว หมู่บ้านตั้งอยู่ริมเส้นทางที่เรียบไปตามสายน้ำพาว ซึ่งเป็นแม่น้ำสายนี้ไหลมาจากชายแดนลาวเวียดนาม และเส้นทางนี้อาจเป็นหนึ่งในเส้นทางเชื่อมต่อที่สำคัญระหว่างประเทศลาวและเวียดนาม พรมแดนระหว่างลาวและเวียดนามทำให้บ้านหนองอ้ออาจมีบทบาทในด้าน การค้าขายชายแดน การเดินทางข้ามประเทศ ความร่วมมือทางวัฒนธรรม ด้วยการตั้งอยู่ริมแม่น้ำและเส้นทางข้ามภูเขา บ้านหนองอ้อน่าจะมีภูมิประเทศที่งดงาม เหมาะแก่การเกษตร การปลูกฝัง เลี้ยงสัตว์ และอาจพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตได้ โดยเฉพาะบ่อน้ำอุ่น กายบ้านหนองอ้อไปจะเป็นบ้านนาแปและบ้านท่งแป มีเส้นทางไปเชื่อมต่อกับชายแดนลาวเวียดนาม เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสำคัญที่มุ่งหน้าไปชายแดนลาวเวียดนาม ตั้งอยู่ริมสายน้ำพาว มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเดินทาง บ้านนาแป ตั้งอยู่ถัดจากบ้านหนองอ้อ มีลักษณะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม บ้านทุ่งแป เป็นหมู่บ้านที่อยู่ลึกเข้าไปใกล้เขตชายแดน เส้นทางเชื่อมต่อไปชายแดนลาวเวียดนาม เส้นทางจากบ้านหนองอ้อ บ้านนาแป บ้านทงแป เป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปยังจุดผ่านแดนลาวเวียดนาม หรือแนวภูเขาที่ติดกับประเทศเวียดนาม มีความเป็นไปได้ว่าเส้นทางนี้ใช้ในการค้าชายแดนแบบพื้นบ้าน หรือการเดินทางภายในชุมชนสองประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางชาติพันธุ์ ส่วนบ้านนาแปและบ้านท่งแป ถ้าได้ข้อมูลแล้วมาแจ้งให้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้จากช่องทาง YouTube ช่องวิถีชาวบ้าน ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ